สวัสดีครับอ่าเจอตัวครับ
ทำไมครับ
อันนี้พี่เอียดบอกผมว่านี่คือมือหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมครับมือหนึ่งในพื้นที่ตรงนี้ที่เรื่องเกี่ยวกับปาล์มมันมันเกี่ยวยากไหมพาไปต้นที่มันมีลูกเลยได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูด้วย
ได้ครับได้ครับ ระวังหนามนะ หนามเยอะ
โอ้โหมันเม็ดแดงเลยนะ
โอ้จะพาไปทำน้ำมันครับ
อ๋อคืออ๋อคืนนี้นะฮะเป็นปาล์มที่ไปทำน้ำมัน
ใช่ครับ
กว่ามันจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ต้องกี่ปีครับ
สี่ปีห้าปีครับ
ต้องรอสี่ปีนี่ไม่มีเงินเข้าเลยนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
พอจากมีลูกก็เริ่มเก็บเกี่ยวจากเก็บเกี่ยวเนี่ยเราได้ไปอีกกี่ปี
ก็ได้ไปสิบปีหรือว่ายี่สิบปีก็แล้วแต่ครับ
โอ้ดูความคมเขานะฮะคุณผู้ชมครับเราเรียกทั้งหมดนี้ว่าอะไรเรียกว่าเคียว
ครับ
พี่สุชาติครับอย่างนี้เวลานักท่องเที่ยวที่มาแบบผมเนี่ยพอเขาเข้ามาในสวนปาล์มเขาจะได้เรียนรู้และเห็นอะไรบ้างครับ
เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวสวนปาล์มและก็สวนยางที่นี่นะครับ อย่างวันนี้เรามาเนี่ยเราได้ดูวิถีชีวิตการเก็บเกี่ยวผลปาล์ม
อ่า
ที่สุกแล้วนะครับ
อ่า
ไปส่งโรงงานที่ตลาด
ทีนี้เราจะมาเป็นคนในชุมชนบ้านถ้ำเสือแล้วครับผมจะมีอาชีพสอยปาล์ม เอาอันยากซะด้วย โอ้ยฝีมือครับน้องอ้อครับนี่น้องอ้อโอ้โหเป็นไง โอ้ไปตัดถึงเนื้อปาล์มเลย <laughs> โอ้แต่ยาก ยากจริง โอ้โห ตั้งแต่โตมาคุณผู้ชมก็เพิ่งเคยเห็นกรีดสดๆเงี้ย
การสาธิตได้ดูเออการทำยางแบบนี้นะการกรีดยางอย่างนี้นะดูได้ครับ
นักท่องเที่ยวมาจริงๆเงี้ยพี่เขามีสิทธิ์ได้เห็นไหมฮะ
ได้เห็นครับ
จริงเหรอเพราะมันกรีดยางเป็นเวลาไหมฮะ
เรา แต่ต้องมาช่วงเช้าครับ ถึงจะได้เห็น
อืม พี่ชื่อไรครับ
ก็ได้ชื่อนายแม่นครับ
นายแม่น
ครับ
แล้วเพื่อนๆเรียกว่า
บังเอ
บังแอนะครับร้อนเลยเวลาเพื่อนๆเรียกบังแอหลบหน่อยแต่ตลกในป่าด้วยอย่างต้นยางเนี้ยพอเราปลูกวัวเนี่ยกว่าเราจะเริ่มกรีดได้มันต้องรอกี่ปีอ่ะ
เจ็ดปีก็ได้หกปีก็ได้
อ๋อก็คือหกถึงเจ็ดปีถึงจะเริ่มแบบมีน้ำยางให้เราแล้ว
ครับผม
คือถ้าไม่มีเปลือกเริ่มแก่มากก็โค่นได้เลย เราไปขายไปใช้ได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ โอ้แจ๋วเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ อีกหนึ่งวิถีชีวิตครับที่เราต้องมาเรียนรู้และมาเห็นเนี่ย happy ครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นน้ำผุดปรบมือครับที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของเครือข่ายท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสือนะครับ จากความเป็นมาก็คือถามว่าตรงนี้มันสำคัญไหมแต่ก่อนชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่ก็คิดว่าไม่สำคัญ แต่เมื่อเรามาทำเครือข่ายท่องเที่ยวอ่าวลึกเนี่ยเราสังเกตว่าเออตรงนี้เป็นจุดสนใจที่หนึ่งที่มันเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่ไม่สามารถสันนิษฐานได้ว่ามันเกิดจากอะไรที่แน่นอน
ตรงนี้เป็นน้ำจืด
เป็นน้ำจืดครับผม
เขาบอกเสียงยิ่งดังนะน้ำยิ่งผุดลองดูนะปรบมือ เดือดขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โห
นะครับ
โอ้ดูเดือดเดือดขึ้นมามีฟองเลย ดูดิเต้นใหญ่เลย เอาเอาอีกโอ้เดือดใหญ่เลยเดือดใหญ่โมโหลักษณะโมโห
เปรียบสายน้ำรักป่ากลมเกลียว ปลูกป่าไว้เพื่อใคร สักคน
ครั้งหนึ่ง โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติหนึ่งล้านไร่ของปตท ทำให้คาร์บอนไดออกไซด์หายไปจากท้องฟ้า ทำให้ออกซิเจนมากมายเพิ่มขึ้นในอากาศ สร้างลมหายใจชั่วชีวิตให้กับคนไทยนับไม่ถ้วน วันนี้เราจะร่วมกันพลิกฟื้นสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนอีกครั้ง พบกับโครงการหนึ่งล้านกล้าถวายพ่อของปตทเร็วๆนี้
มนต์เสน่ห์แห่งสีสัน สัมผัสดอกไม้พฤกษานานาพันธุ์ ตระการตาการแสดงพื้นถิ่นไทย มหัศจรรย์ช้างแสนรู้ สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรมหลากหลาย รื่นรมบ้านพักแสนสบาย มีเพียงกี่คนที่รู้ว่า ความสุขแท้จริงเติมเต็มได้ที่นี่
ดูดีๆสิครับ ระบบราชการวันนี้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ บริการก็เร็วขึ้น โปร่งใสขึ้น ถามได้ตอบได้ทุกเรื่อง เปิดกว้าง ร่วมคิด ร่วมทำกับประชาชน ช่วยต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ เน้นผลลัพธ์ ช่วยให้คนไทยก้าวทันโลก ระบบราชการไทยวันนี้เปลี่ยนไปแล้ว ปรับระบบราชการไทยให้เก่ง ดี มีส่วนร่วม ทันต่อการเปลี่ยนแปลง สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กพร.
เปรียบสายน้ำรักป่ากลมเกลียว ปลูกป่าไว้เพื่อใคร สักคน
ถ้ำนางฟ้า จริงเหรอใบจากทำจากอันนี้เหรอไม่ได้ทำจากใบอย่างนี้เหรอพี่
ครับผม
เขาทำยังไงพี่สุชาติ
อ่าเขาตัดทั้งยอดอย่างนี้ไปครับ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าอ๋อเอาใบนี้มาลอก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
กัน เออความรู้คุณผู้ชมผมก็ไม่รู้เลยเอ๊ะหรือคุณผู้ชมรู้อายจังเลยไปดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่ตรงบริเวณหน้าถ้ำแล้ว พี่สุชาติครับทีนี้ผมต้องถามก่อนแล้วว่าทำไมถึงชื่อถ้ำนางฟ้า
เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะถ้ำอื่นเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ต่ำบ้างแต่ทีนี้เป็นเป็นถ้ำที่อยู่ที่สูงนะครับเราคิดว่าเออถ้าอยู่ที่สูงจะเป็นพวกเทวดานางฟ้าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างนี้ครับ
อ๋อก็เลยชื่อว่าถ้ำนางฟ้า
ชื่อว่าถ้ำนางฟ้า
อ๋อโดยสภาพถ้ำนะฮะเราต้องไต่ขึ้นไปแบบนี้เลยแต่แต่ในอดีตก็เป็นแบบนี้มาเลยไหมฮะหรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมพี่
ครับ ในอดีตไม่เป็นแบบนี้ครับแต่อาจจะเป็นการพังถล่มของถ้ำแล้วเลยเกิดมาเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อก็สันนิษฐานว่ามีการถล่มลงมานะฮะเท่าที่ดูก็จะเป็นซากหินนะครับโยมครับเกยกันแบบไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นี่คือถ้ำนางฟ้าละ
ครับผม
อ๋อนี่มีปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นนะฮะซึ่งเราวัดผลไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมครับแต่ว่ามาเห็นณวันนี้ก็คือเป็นแบบนี้แหละ
ครับ
ทีนี้เข้าไปอากงอากาศเป็นไงพี่
อากาศ ถ้าเราไปไม่นานนะก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็อากาศปกติครับ
ก็คือยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่ครับ
ยังไหวอยู่นะระยะทางประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณ สองสามร้อยเมตรได้แต่ว่าต้องเวียนรอบหนึ่ง
โอ้ยสบายสองสามร้อยเมตรคุณผู้ชมครับแม่แข็งแรงแล้วเดินสบายๆเลยถ้าพร้อมแล้วไปไหมพี่
ครับเชิญครับ
แต่ผมว่าปัญหาน่าจะเป็นไอ้เดินขึ้นเนี่ยแหละฮะไปพี่
ครับ
เดี๋ยวนะนี่เต็มเลยคุณผู้ชมเห็นเห็นด้วยภาพใช่ไหมฮะ นี่เปลือกหอยหมดเลยอะ ดูเหงื่อผมเลย ดูเหงื่อผมเลย เรา เราปีนขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วทำไมมันถึงมีเปลือกหอยบนนี้พี่
ครับก็จากการสันนิษฐานว่าแต่ก่อนเนี่ยน้ำทะเลท่วมถึงตรงนี้สูง จากพื้นดินประมาณ สี่ห้าสิบเมตรนะครับ หอยอยู่บนนี้เราสันนิษฐานว่าแต่ก่อนเนี่ยน้ำท่วมถึงแน่นอนครับ
คือระดับน้ำทะเลขึ้นมาเสมอบนนี้เลยพี่
ครับผม
เป็นไปได้คุณผู้ชมครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าด้วยอายุอานามเขาเท่าไหร่แต่ว่า อันนี้มันไม่ใช่สภาพเปลือกหอยที่เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่ามีการเกาะของหินปูนต่างๆนานาซึ่งมันมีอายุรวมแดดรวมลมทั้งหมดแล้วเนี่ยนี่มันเป็นฟอสซิลแล้ว ถนนสูงกว่าระดับน้ำทะเลตั้งตั้งหลายเมตรคุณผู้ชมครับและจากถนนสูงขึ้นมาบนนี้อีก และยังมีเปลือกหอยแบบนี้อีกซึ่งนั่นหมายถึงว่าระดับน้ำไม่ได้อยู่แค่พื้น มันต้องสูงขึ้นมาอีก คิดดู อนาคตไม่แน่น้ำอาจจะกลับมาที่เดิมนี่ก็ได้ถ้าไม่ช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาตินะครับไปครับหัวหน้า
เชิญครับ
เดี๋ยวเดินขึ้นหรือเดินธรรมดา
ขึ้นเล็กน้อยครับ
อ๋อ ผมอะโอเค แต่คุณนะครับโอเคหรือเปล่าครับ ฮะทำไมตากล้องผมหอบอะครับ ไป อุ้ยมืดตึ๊บเลย มืดมืดตึ๊บ เฮ้ย ร่องรอยมันคุ้นๆเลยนะพี่เอียดครับอย่างเงี้ย
แต่ก่อนเนี่ยครับสันนิษฐานว่าตรงบริเวณนี้เป็นแอ่งน้ำต่างๆน้ำไหลจากตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้เกิดจากการทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเยอะ
อืม
น้ำก็เลยหมดหายไปจากตรงนี้นะครับ
อ๋อเราดูร่องรอยที่ริ้วนี่ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราอ่านหนังสือก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเห็นลักษณะแบบนี้เป็นทางน้ำลงแน่ๆฮะแต่ว่ามันก็จะมีการพาเศษซากหินปูนลงไปด้วยแล้วไปก่อเป็นแอ่งข้างล่างแบบนี้มันก็จะเป็นชั้นเขื่อนขึ้นมาแบบนี้ซึ่งมีน้ำไหลและขังแต่วันนี้หมด
ครับผม วันนี้หมดแล้วครับ
เราปีนขึ้นมาระดับหนึ่งครับคุณผู้ชมครับแต่ผมก็เห็นเป็นซากหินที่ทำไมมันหักหมดเลยอย่างเงี้ยพี่อายุอานามมันยังไงถึงได้หักลงมาได้
ที่สลักหักพังตรงนี้นะน่าจะเป็นล้านล้านปีเลยผมคิดว่า
เพราะอะไรพี่
เพราะว่า จากการสังเกตหินหอกหินย้อยที่มันลงมาใหม่เนี่ยลองสังเกตว่าการหอกของหินหอกหินย้อยนะครับปีหนึ่งสองมิลเท่านั้นนะออกมาลักษณะนี้สิบกว่าเม็ดเนี่ยกี่ปีครับตรงนี้ลองสังเกต
ก็คือโตปีละสองมิลสองมิลนะฮะ
ครับผม
พี่เอียดแล้วมันหักได้ไงพี่ไปหักมันเหรอ
ไม่ครับผมคิดว่ามันจากการขยับตัวของเปลือกโลกเนี่ยครับทำให้หินพวกนี้หัก
แต่วันนี้เปลือกโลกคงไม่ขยับใช่ไหมที่เราอยู่ในนี้
คงไม่นะครับวันนี้ครับ
อ๋อพี่โทรบอกเขาแล้วนะ
โทรบอกเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าครับไปตรงไหนพี่
ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
ไป
ครับเดี๋ยวเราจะ พาท่านไปชมข้างล่างนะครับที่มันต่ำจากพื้นดินลงไปนะครับจะมีหินหลอดกาแฟที่เกิดจากหินหอกหินย้อยนะครับแล้วก็หินปะการังนะครับ
สวยไหมอ่ะ จุดที่ไปตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นลงความชื้นมากขึ้น เจอแบบหินย้อยเป็นแบบเหมือนแบบปะการังใต้น้ำเป็นเกล็ดเป็นดอกเล็กๆสีขาวๆเลยอยู่ด้านนี้ฮะ อยู่ข้างในนี้ครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะจะเป็นช่อเล็กๆสีขาวๆเต็มไปหมดเลยห้ามเอามือไปโดนโดยเด็ดขาดนะครับเพราะจะหยุดการเจริญเติบโตของเขา พอมาด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบหินปูนเม็ดกลมๆเล็กๆนะฮะอยู่เกาะติดรวมกลุ่มกันเป็นช่อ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 เต็มไปหมดเลยบริเวณนี้แต่สวยจริงคุณผู้ชมเอาไฟมาส่องแล้ว หายเหนื่อยฮะที่ปีนลงมา แล้วก็ถ้าแหงนมองไปที่บนผนังถ้ำ ห้องนี้ก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนแบบหลอดกาแฟแต่ขออนุญาตดูห้องนี้ก่อนสวยดีชอบ มาถึงจุดสุดท้ายของกิจกรรมในวันนี้นะฮะที่เราแบบโอ้โหไปนู่นไปนี่กันมาตลอดเลย
ครับ
ตรงนี้เราเรามาเพื่อศึกษาเรื่องอะไรครับ
ก็มาศึกษาวัฒนธรรมครับ วัฒนธรรมประเพณีคือคือจุดรวมของคนถ้ำเสือ ในวันพระแปดค่ำหรือสิบห้าค่ำเนี่ยชาวบ้านจะมาทำกิจกรรมในเรื่องของพระพุทธศาสนาตรงนี้นะครับ
ก็คือจะเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านมาทั้งหมดเลย
ครับผม
ตรงนี้เห็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชื่อของชุมชนด้วยปะ
ครับผม ครับก็คือในอดีตนะครับตามที่ท่านปู่ย่าตายายเขาเล่าเมื่อก่อนนะครับว่า จุดตรงนี้บริเวณถ้ำตรงนี้มีเสือเยอะมากนะครับในอดีต
ครับ
ครับผม
เสือเป็นๆเนี่ยนะ
เสือเป็นๆครับ
ย้อนกลับไปประมาณกี่ปีครับพี่
ก็ประมาณสักร้อยปี ครับ
แล้วยังมีสัญลักษณ์สัญลักษณ์หรือเกี่ยวกับเสืออยู่ไหมพี่
อ่า ยังมีครับเป็นภาพจินตนาการหิน
แต่จินตนาการของเราก็คือเป็นเสือ
อ่าอ่าอ่ามันเป็นสัญลักษณ์บ้านถ้ำเสือน้อย
ก็เลยเรียกกันมาที่นี่จนกลายเป็นชุมชนบ้านถ้ำเสือน้อย
ครับผม
มีอะไรอยากจะบอกและเชิญชวนคุณผู้ชมไหมครับพี่สุชาติเชิญเลยครับ
ครับก็เครือข่ายท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสือและเครือข่ายท่องเที่ยวอำเภออ่าวลึกนะครับ
ครับ
มีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ วันนี้ทางคณะได้มาถ่ายทำและก็อยากเชิญชวนพี่น้อง ชาว ใน บ้านเราก็ดีหรือต่างจังหวัดก็ดีนะครับอยากให้มาเที่ยว
ครับ
เครือข่ายท่องเที่ยวอำเภออ่าวลึกเยอะๆนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้ว เราจะเที่ยวในเชิง อนุรักษ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่มาก็ต้องจำเป็นที่ว่าต้องช่วยกัน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
อืม
ครับผม
ก็ฝากกันด้วยครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการดูแลทรัพยากรธรรมชาติไม่ใช่หน้าที่ของใครฮะผมย้ำเสมอเลยแต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าที่นี่เขาแข็งแรงจริงๆคนในชุมชนนะฮะคุณผู้ชมครับ เขาร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่อนข้างเยอะฮะ แล้วก็อดทนในการที่อธิบายให้กับคนภายนอกเราได้ฟังผมว่าอันนี้มีความสุขและเราได้เห็นตัวตนจริงๆของคนไทยจริงมีความสุขครับลองมาดูครับเอาแล้ววันนี้ขอบคุณพี่สุชาติเป็นอย่างมากครับ
ครับครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ เอาละเดี๋ยวช่วงนี้ให้คุณผู้ชมได้พักสักครู่ครับ
เปรียบสายน้ำรักป่ากลมเกลียว ปลูกป่าไว้เพื่อใคร สักคน
ครั้งหนึ่ง โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติหนึ่งล้านไร่ของปตท. ทำให้คาร์บอนไดออกไซด์หายไปจากท้องฟ้า ทำให้ออกซิเจนมากมายเพิ่มขึ้นในอากาศ สร้างลมหายใจชั่วชีวิตให้กับคนไทยนับไม่ถ้วน วันนี้เราจะร่วมกันพลิกฟื้นสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนอีกครั้ง พบกับโครงการหนึ่งล้านกล้าถวายพ่อของปตท.เร็วๆนี้
มนต์เสน่ห์แห่งสีสัน สัมผัสดอกไม้พฤกษานานาพันธุ์ ตระการตาการแสดงพื้นถิ่นไทย มหัศจรรย์ช้างแสนรู้ สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรมหลากหลาย รื่นรมบ้านพักแสนสบาย มีเพียงกี่คนที่รู้ว่า ความสุขแท้จริงเติมเต็มได้ที่นี่
ดูดีๆสิครับ ระบบราชการวันนี้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ บริการก็เร็วขึ้น โปร่งใสขึ้น ถามได้ตอบได้ทุกเรื่อง เปิดกว้าง ร่วมคิด ร่วมทำกับประชาชน ช่วยต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ เน้นผลลัพธ์ ช่วยให้คนไทยก้าวทันโลก ระบบราชการไทยวันนี้เปลี่ยนไปแล้ว ปรับระบบราชการไทยให้เก่ง ดี มีส่วนร่วม ทันต่อการเปลี่ยนแปลง สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ กพร.
เปรียบสายน้ำรักป่ากลมเกลียว ปลูกป่าไว้เพื่อใคร สักคน
มองออกไปสุดไกลที่ดวงตะวันสาทอแสงส่องยามเช้าอีกวัน มองผู้คนที่เดินผ่านมาผ่านไปรอบกายฉันมีเรื่องราวมากมาย เหมือนกับวันเก่า วันคืนวันหนึ่งที่แสนจะธรรมดา มีเรื่องราวที่กวนจิตใจให้เราต้องปวดหัวไม่เคยเว้นสักวัน บางกับทำให้ใจที่เคยต้องทนกับความทุกข์สุขหัวใจเหลือเกิน แล้วก็เลยผ่าน มองดูวันผ่านหัวใจเป็นสุข สุขใจ ที่เข้าใจ สุด
พี่ต้น
หัวใจ
โอ้โหเนี่ย ช้าๆนะไก่
เพราะความว่างเปล่า
อะไรวะ
ชีวิตไม่ว่างเปล่า
ปีนง่ายจัง หมดเลยอ่ะ
จริงอยู่ที่ใจ
ทำไมผมปีนยากคนเดียว แปลกตาดี
ไขว่คว้าความว่างเปล่า ชีวิตไม่ว่างเปล่าสุดแท้จริงอยู่ที่ใจ
คุณผู้ชมลองคิดดูดิ นี่จังหวัดกระบี่นะเนี่ย โอ้ยสวยอะ คุณผู้ชมครับนี่เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่เกิดขึ้นกับชีวิตผมนะครับเมื่อมีโอกาสได้มาเยือนที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านถ้ำเสืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ด้วยการพาคุณผู้ชมนะครับปั่นจักรยานเข้าไปชมวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านครับไม่ว่าจะเป็นการทำใบจากครับการตัดปาล์มการทำสวนยางพาราครับและเรายังได้รับรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของวัดถ้ำเสือน้อยด้วยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเหล่านี้ฮะล้วนเชื่อมโยงกันครับแล้วก็เป็นการรวบรวมจิตใจของคนในชุมชนไว้ถ้าคุณผู้ชมได้มานะฮะผมเชื่อว่าประทับใจแบบที่ผมรู้สึกวันนี้อย่างแน่นอนครับเอาละครับคุณผู้ชมครับทุกครั้งที่จะมีการเดินทางผมแนะนำที่นี่ครับถ้ามีโอกาสครับอยากใช้ชีวิตแบบสบายๆสไตล์ชาวบ้านกับเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนอ่าวลึกจังหวัดกระบี่เชิญที่นี่ครับ สำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับที่ดูแลในการถ่ายทำทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชมครับอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีเลยครับขอบคุณไร่ปรีดาโฮมสเตย์ครับที่เอื้อเฟื้อที่พักให้กับผมและก็ทีมงานครับโอ้โหหลับสบายมากๆครับเอาละฮะวันนี้เวลาหมดแล้วครับต้องกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับมหัศจรรย์ธรรมชาติผมออสกิรติเทพทันและทีมงานทุกคนลาไปก่อนมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ
คนกับป่าผูกพันนิรันดร์
กว่าจะได้งี้สิบบาทเอง
ร่วมสร้างสรรค์
แต่ก็ยังคงมีอยู่ครับนี่คือความแข็งแรงคือความน่ารักของคนที่นี่ครับ
โลกเป็น ปลูกต้นไม้หัวใจ
นี่ฮะโอ้โหชุมชนบ้านถ้ำเสือครับ
กลมเกลียว
แม่
จะจะ
มอบให้เธอ
พูดผมพูดดีไหม
พูดเพราะ
ลูก
อืมขอสักล้านได้ปะ
ได้ได้ โอ้ ไปตัดยาง
น้อยๆของ
<laughs>
สัน
โอ้เยอะเลยทีนี้
วัน
เจ้าของมาเห็นด่าผมตายเลยคุณผู้ชมครับใครมากรีดยางเราเนี่ย
เปรียบสายน้ำรักป่
อันนี้สวนพี่บังปะครับ
ไม่ใช่ครับ
า
ไม่ใช่ด้วยเหรอ
ครับผมผมผมเป็นลูกจ้างเขาครับ
ปลูกป่าไว้
อ้าวสวยแล้วครับสวนใครก็ไม่รู้เรามากรีด
สักคน